เลาะสวนเบิ่งผลผลิตค่ะ อันนี้คือผักสาบหรือผักอีนูนค่ะ พันธุ์ทวายเนาะ รสชาติของลูกเขาจะไม่ขมเนาะ รสชาติจะบ่ขม จะออกหวาน จะออกกรอบกรอบค่ะ อันนี้ปลูกได้ประมาณ 1 ปีแล้ว แต่ว่าปีนี้บ่ค่อยดกค่ะ น่ะก็จะมีแหน่อยู่ กำลังเป็นดอก กำลังเป็นหมากน้อยค่ะ หมากใหญ่ก็มีแบบห่างๆ เป็นบ่ดกค่ะช่วงนี้ ปีนี้ของเฮาบ่ดกปานใดค่ะ ปีที่แล้วก็ถือว่าได้ผลดีอยู่ค่ะ ดกอยู่ ปีนี้บ่ดก จะเป็นนำสภาพอากาศ สภาพแวดล้อม หรือจั่งใดก็บ่รู้จักเนาะค่ะ แต่ว่าหมากเพิ่นบ่ค่อยดก เดินตรวจแปลงไปเรื่อยๆ บัดนี้ก็พ้อหนอนค่ะ มันก็จะมีหนอน เป็นหนอนผีเสื้อค่ะ หนอนผีเสื้อที่มาวางไข่นำต้นผักอันนี้ค่ะ ผักสาบของเฮาหรือผักอีนูนของเฮา หลังจากนั้นมันก็จะบ่เป็นตัวอ่อน แล้วก็จะกินยอดผักของเฮาลงไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าเฮาบ่ทำลายหรือว่าบ่จะกำจัดเพิ่นนี่ เพิ่นจะกินแบบแหลกเลยค่ะ หมดไปเทื่อละยอด แต่ละง่าสองง่าสามง่าไปเลยค่ะ ถ้าเกิดเฮาพ้อหนอน มันเป็นผักสาบของเฮาเป็นแบบผสมผสาน เป็นแบบบ่ได้ใส่สารพิษสารเคมี บ่ได้ใส่ยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะ บ่ได้ใส่ยาฆ่าแมลงใดๆทั้งสิ้น พอแต่เฮาตรวจแปลง แปลงเฮามันก็แปลงบ่ใหญ่เนาะค่ะ ตรวจแปลงพ้อค่ะ พ้อประมาณนี้ พ้อหนอนประมาณนี้แล้วเฮาก็จะเก็บเลยค่ะ เด็ดเอาไปทั้งใบแบบนี้ค่ะ แล้วก็อยู่ในสวนของเฮาก็จะมีสระน้ำ สระน้ำนี่เฮาก็จะมีปลาค่ะ ปลาธรรมชาติแน่ ปลาปล่อยแน่ บวกกันค่ะ เอาแบบนี้เลยค่ะ ไปเป็นอาหารปลาเลยค่ะ เดี๋ยวปลาเพิ่นก็ขึ้นมากินเองค่ะ เพิ่นเห็นนั่นกำลังออกมาแล้ว ปลา มันจะเป็นน้ำตรงนี้ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นรากของต้นผักสาบของเฮา สงสัยช่วงนี้มันก็จะได้น้ำเกินไป เลยเฮ็ดให้ผักของเฮาบ่ดกเนาะ เอามารอถ้าชมหน้าแล้งอีกเทื่อหนึ่งว่าสภาพสิเป็นจั่งใด ปีนี้บ่ประสบผลสำเร็จปานใดดอกค่ะ